นะครับ เราจะไปสวดมนต์ก่อนเรียนนะครับ สวดบูชาครูนิดนึง เดี๋ยวสาปิดไมค์แล้วว่าไปพร้อมๆกับอาจารย์นะครับ ไหว้ครูนิดหนึ่ง โอเคนะครับ จะเริ่มนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทำงาน โอ้เดี๋ยววันอาทิตย์เข้ามา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ท่านใดเปิดไมค์ค้างไว้นะครับ ช่วยกรุณาปิดไมค์นิดหนึ่ง นะครับ ขึ้นท่อนนี้ใหม่นะครับ ทุติยัมปิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธังชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ ธัมมังชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ สังฆังชีวิตตังยาวะนิพพานัง สรณังคัจฉามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยติทางจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ พุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโน สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกเศรษฐังอภิปูชยามิ องค์การพินทุนาถัง อุปปันนังพรัมมา สหปตินามะ อาทิกัปเป สุอาคโต ปัญจปทุมังทิสวา นะโมพุทธายะวันทนัง สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมัง สิทธิการิยะตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาภังนิรันตรัง สัพพะกัมมังประสิทธิเม สัพพะสิทธิภวันตุเม วันทิตวา สุขตังนาถัง พุทธันจะธัมมันจะ สังฆันจะ สาธุกัง นะโมพุทธายะ ทิพมันตัง ปวัคขามิยะถาพลัง ปัญจอักขรานิชาตา นะโมพุทธายะวันทติ นมัสสิตวา อิสีสิทธิ โลกนาถัง อนุตตรัง อิสีจพันธนังสาตรา อหังวันทามิตัง อิสีสิทธิเวสสะ วันทิตวา อาจาริยัง ครูปาทัง อันตรายังวินาศสันติ สัพพะกัมมัง ประสิทธิเม มะอะอุ อธิกมูลัง ตรีเทวานัง มหาสาตรา อุอุอะอะ มะมะมันตา อุอะสวามหามันตัง มะอะอุโลปเกไกยัง อังการะเสวราชิโน ตรีนิอัครานิชาตานิ อุณาโลมาปานะชายะเต นะโมพุทธายะสัทธุโน ยมหังครูอาจาริยังสารนังคโต อิมินาสการเรนตัง ครูอาจาริยังอภิปูชยามิ ทุติยัมปิยมหังครูอาจาริยังสารนังคโต อิมินาสการเรนตัง ครูอาจาริยังอภิปูชยามิ ตติยัมปิยมหังครูอาจาริยังสารนังคโต อิมินาสการเรนตัง ครูอาจาริยังอภิปูชยามิ สาธุครับนักศึกษา โอเคนะครับเดี๋ยว อาจารย์ส่งลิงก์ ดาวน์โหลด ฟอนต์ของอักขระขอมไปนะท่านใดสนใจก็เข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ โอเคนะครับต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็มีนักศึกษาบางท่านเนี่ยแจ้งอาจารย์มาว่ายังจับจุดไม่ถูก นะครับฉะนั้นเดี๋ยวอาจารย์จะขอทบทวน นะครับแบบฝึกหัดเดิมนิดนึง นะครับ ก็มีท่านณัฐพงษ์ทำส่งมาทำถูกต้องดีมากครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดูบนกระดานนะครับ ก็จะได้อธิบายกันอีกครั้งหนึ่ง เรื่องของ การเขียน คำไทยเนี่ยนะครับ ด้วยอักขระขอมนะครับ คือหลักการ กว้างๆเลยนะ ตัวสะกดเนี่ย จะต้องเป็น ตัวเชิง นะครับแล้วก็ตัวควบยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนเนี่ยก็เป็นตัวเชิงด้วย นะครับ โอเคอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนบนกระดาษแล้วนะแล้วก็จะอธิบายนะครับก็เรียกว่าทบทวนนะครับ คุณพัชรีใช่ไหมครับ ทักอาจารย์มาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับตอนนี้ครั้งที่แล้ว นะครับครั้งที่แล้วอาจารย์เฉลยไป สามบรรทัดนะกาสาปีขานคาวีงามวาจาชาลี อาจอาญาปตาก ฐานบีทาอาณา ยาดาคลาน คาถาภาสีธาตุนาจา นะครับสามบรรทัดแรกนักศึกษามีคำถามไหมครับถ้าไม่มีอาจารย์จะ เฉลยบนกระดานในส่วนที่เหลือแล้วก็จะอธิบาย ถ้าไม่มีนะครับ บาลี ต่อนะครับ บาลี ปลา ฝ่าย นักศึกษาสงสัยตรงไหนประการใดถามอาจารย์ได้ตลอดครับ ฝางและก็พราน อาจารย์ส่งเฉลยไปให้แล้วด้วยนะ ตอนนี้จะขออธิบาย ฝากฝา ตัวเอียงนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ ดูนะครับ บาลีก็คือ บอใบไม้สระอาลอลิงสระอีนี่ก็ตรงตัวเพียงแต่ว่า ตัวบอเนี่ยนะครับ จำได้ไหมครับเราจะต้อง เปลี่ยนรูป จะต้องเปลี่ยนรูป ถูกไหมครับบอใบไม้สระอาเนี่ย เวลาเราเขียนเนี่ย คล้ายทอทหารแต่ตวัดหางให้มันยาวลงมาสักนิดหนึ่ง นะครับ ตรงสระอาเนี่ย นะครับก็ จะมีอยู่หลุมเดียวเหมือนเดิมนะครับที่เคยอธิบายไว้นะครับ แล้วก็ลอลิงสระอีตรงตัวนะครับ คำว่าปลา นะครับเราเห็นลอลิงเนี่ยเรารู้แล้วเป็นตัวควบลอลิงจะต้องลงไปเป็นตัวเชิง นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับลักษณะนะครับ ปลา นะครับลอลิงเป็นตัวเชิงแล้วก็เขียนลงไป ตอนนี้ ในคำไทยเนี่ยนะครับมันจะมี ลักษณะที่อาจจะเหมือนกันว่าบอใบไม้ปอปลาท่านก็ให้เติม นะครับ ทัณฑฆาตเข้าไป จะได้บ่งบอกว่าแยกระหว่างบอใบไม้กับปอปลาเห็นไหมครับ เครื่องหมายการันตรงนี้แหละครับก็เติมเข้าไป นะครับตัวลอลิงเห็นไหมครับตัวควบ ลงมาเป็นตัวเชิง เท่านี้เองนะครับ แล้วก็สระก็ไปอยู่กับพยัญชนะต้น นะครับ ไฟ ยอยักษ์เป็นตัวสะกดถูกไหมครับก็จะต้องเขียน ฝอเนี่ยสระอาแล้วก็ยอยักษ์ แล้วก็ยอยักษ์ อย่างนี้ เห็นไหมครับ ยอยักษ์เนี่ยก็คือเป็นตัวเชิง เป็นตัวสะกด นะครับฝางองูเป็นตัวสะกด ก็จะคล้ายกันนะครับ